บ้านโครงการเธอ หนึ่งเดียวในถนนลาดพร้าวที่ให้ความร่มรื่น สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ทาวน์โฮมเธอลาดพร้าว เก้าสิบสาม ค่ะ หลังนี้เป็นทาวน์โฮมหรู สี่ ชั้นครึ่งนะคะ โครงการเพิ่งสร้างเสร็จค่ะ สามารถเลี้ยงสัตว์ได้นะคะ ทำเลดีมากๆค่ะ อยู่ใกล้กับ MRT มหาดไทยค่ะ มีรถรับส่งฟรีด้วยนะคะ และก็ใกล้กับโรงพยาบาลเวชธานี ทาวน์โฮมหรู สี่ ชั้นครึ่งนี้นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำค่ะ ตั้งอยู่บนเนื้อที่ดิน ยี่สิบสอง ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนะคะ สองร้อยยี่สิบ ตารางเมตรค่ะ หลังนี้นะคะ ตกแต่งเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบเลยค่ะ สำหรับส่วนกลางนะคะ ก็จะมีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนหย่อม รถรับส่งฟรีค่ะ หากคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ทาวน์โฮมหรู สี่ ชั้นครึ่ง ตกแต่งเรียบร้อยนะคะ ทาวน์โฮมเธอลาดพร้าว เก้าสิบสาม สามารถติดต่อสอบถามเพื่อนัดเข้าชมได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปด้วยส่วนกลางสวยๆ ขอบคุณค่ะ